โอ้ยกูติดร่องไอ้เหี้ยกูกระโดดไม่ได้
ติดหี่ติดแต่อะไรตั้งหนาวะ
ยี่หมอเราชั่งน้ำหนักนั่นนะ นี่
ชั่งน้ำหนัก
สวัสดีครับน้องรักตอนนี้เราอยู่ในเกม tf ทู กันครับ ไปเล่นเลย
ป่ะเด็กโ
<laughs>
ใช่เนี่ย
มาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพาไปแคมป์ที่อ่ะ
โอ้ย
มึงอยู่ไหนอะ
นี่กูอยู่เนี้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูพาไปแคมป์
ไอ้แก่ดิ
คือโหมดเนี้ยมันต้องแย่งกระเป๋าเอกสาร โอเคอ่ะ
แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ตามกูมาดิมาเนี่ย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 กูอยู่เดินเนี่ย
แล้ว
มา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 
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยว เนี่ยกูลงมาแล้วเนี่ยกูลงแล้วโอ้ยเหี้ยกูแตกคุย
โคตรแตกโคตรแตก
<laughs> มึงเห็นบอร์ดแล้วอ่ะลง
I'm going to kill you Oh no. And then kill you again.
เอาลงไปบอร์ดแล้ว ไอ้โบมหลังมึงอ่ะ
เฮ้ย
มันชาพนักกิจ
เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่รีบรีบวิ่งมารีบวิ่งรีบวิ่ง รีบวิ่งรีบวิ่ง รีบวิ่ง เฮ้ย
พวกมึงเดินไวจังวะ
ยิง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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเฮ้ยระวังระวังไอ้เหี้ยระวัง
ยิงดีควาย ยิงดี ใครตาย
โอ้ยเหี้ยมอส
เฮ้ยหลังพี่แจ็คหลัง
ตายไอ้บอสตายบอสตาย
อุ้ยอุ้ย
เอ้า
สร้างสร้างเซนที่ก่อนรอไอ้เหี้ยมอส
พี่กูไปแล้วนอนนอน
เออดีมาก
เชี่ยเหล็กหมด
เอาแล้วกล่องแล้วกล่อง
เนี่ยต้อง
บอกพี่มึง
ไอ
ต้องต้องรอต้องรอเหล็กดับอ่ะ
ว่าเที่ยงคืนนี้เจอกัน
โอเค พร้อมยังพร้อมยังมาครบยัง
อ่า
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เฮ้ย เหี้ยกูโดนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีเพื่อนร่วมทางไม่เป็นไร
ไอ้มอส
กูโดนอีกแล้ว
เคียเอ้ยต้องรอมอส เฮ
มัน้มีคนมา
ย
เฮ้ยเอาปืนพกยิงมันเอา มาดิมาดิไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
จะตาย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 
เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
มานี่มานี่กลับกลับ
เฮ้ยเป่าเป่ายิงชุบเป่าเป่ายิงชุบเป่าใครใครอยากจะเป่ายิงชุบกับกูมั้ง
ว่ากูเป็นตัวเปิดอ่ะ
กูกูกู
มาดิเล่นไงวะ
ไอ้เหี้ยก็ตรงหน้ากูเฮ้ยกูจี ไอ้บูมลงเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยอะไร
กูกดไม่โดนกูกดไม่โดน
โอ้โหเหี้ย
ไว้ไอ้กระจอกกูชนะ
วายแพ้วาย
ห้องตาย
ไม่ขอขอมั้ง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 ดิขอมั้ง
มามามา เออ
มามา
กาก
โอ้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอลองหน่อย
มาเลยน้องรัก
กูมาแล้วกูมาแล้ว
แพ้เสียเมียเฮ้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 ยพี่พี่ เฮ้ย
กูว่าเสียชีวิตก่อนไอ้เหี้ยก่อนเสียเมีย
เฮ้ย มามามาคลิกขวาที่เซนดี้เราจะบุกกันแล้ว
เฮ้ยกูยังไม่อัพเลย
เดี๋ยวขออัพก่อน
ไอ้ภูมิเดินน้ำไอ้ภูมิเดินน้ำไปไปทางเนี้ยไปทางเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยมันมา
ตาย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 
ไอ้พุ่มพุ่มไปทางนี้
ได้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 
นำนำมาคลิกขวาคลิกขวาที่เซนที่เออตามมาตามมา ตามไปพุ่มตามไปพุ่มไอ้เหี้ยมอสมาดิ
เฮ้ย กูตายกูตาย
ไอ้เคลอร์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวแบก
อ่า
พี่มา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูตามไปดูตามไป
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วรีบมารีบมารีบมาลงแล้วลงแล้ว
เจอกันแล้วไปกันแล้วไปกันแล้ว
ลงแล้วลงแล้วพวกเรารีบมา
เฮ้ยมันต้องมีคนนึงถือปืนดิมันต้องมีคนนึงถือปืนดิ
เออเนี่ยกูถือเนี่ยกูถือเนี่ย มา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  ว่ายน้ำมาเลยว่ายน้ำมา เฮ้ยเดี๋ยวเราแคมป์ตรงนี้ก่อนเรามาถ่านมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอัพให้เต็มก่อนเลยแล้วก็ขึ้นบนเลย โอเคป่ะ
เต็มละ
เราจะได้ surprise motherfucker มันเฮ้ย เฮ้ย
รอด้วยรอด้วยพี่กำลังไปพี่กำลังไป
เฮ้ย สร้าง teleport เลขสี่ไว้ด้วย เพื่อพวกเราชิบหายกัน
มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะอะไรกันเนี่ย ไอ้เหี้ยเหล็กไม่เข้าขาดเอ้ยอะไรอ่ะ
เล็กขาดแคลน
เหล็กว่ะเฮ็ด
สร้างแล้ว
ไอ้เชี่ยเล็กโคตรขาดแคลนอะ
เอาไปสร้างอะไร
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนยิงมา
เฮ้ยเฮีย เฮียเฮีย
เหล็กไม่
ดูดูกูยิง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  กูช่วยยิงอยู่ไอ้ภูมิภูมิ
ยิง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  กูสับหัวมันเออ
ภูมิลูกพ่อ กูช่วยยิงอยู่กูช่วยยิงอยู่
ตาย
ย้ายย้ายย้ายมาที่ปลอดภัยกว่านี้อะ ไอ้เหี้ยของไอ้มอสของมึงช่วยตีดิเหี้ยมันจะพังอยู่แล้ว โอ้กูย้ายของกู มันไม่ได้อะ
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
มันจะตาย เฮ้ยระบาย
ชีวิตวุ่นวาย
เกือบ ไอ้เหี้ยมอสไอ้ควายเอ้ยสตีมึงพังแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรกูเอามาอัพอันนี้
ไอ้เคอร์มาช่วยกันทำมาหาแดงดิ
บางละจันบางละจัน
เอ้ยสวย สวย
ทำมาหาแดกกันหน่อย
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋าตก ถ้ามันเอากระเป๋าเราได้มันจะได้ critical ถ้ามันได้สามครั้งเราจะแพ้
เออแต่มันยังไม่ได้เลยนะตอนนั้น
โอ้
อุ้ยสวย โอ้โหไอ้เหี้ยต้องมาสร้างหอยมอสช่วยช่วยตีหอยมอสหน่อยดิ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออตีหน่อย
อันอัน junior เนี่ย junior junior ซินี่
ก็
รับน้องให้ดิ เฮ้ยตัวแบกหายไปไหนวะ
ผ่านสมรภูมิรบได้กูตายห่ากี่รอบแล้วไม่รู้นะ
เฮ้ย spy spy ไอ้เหี้ย spy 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 ไอ้มอสของมึงจะพังเนี่ยมึงตีดิไอ้เหี้ย
โอเค
เอ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด ระเบิด ระเบิดจะพังแล้วไอ้เหี้ยสร้างมาตั้งนานปีพี่ว่าอยู่ตรงนี้เราได้ตายห่ากันแน่เลย ลอยภูมิเนี่ย
ไอ้เหี้ยบูมมึงกันเร็วดิมึงอย่าลีลาไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันระเบิดไม่หยุดแล้วกูไปบวกกัน ปื้อ
โอ้เต็มที่กู
โอ้เต็มที่
เฮ้ยของกูก็พัง
เป็นที่สุดรักของกู
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่
กูตาย
พี่ มันมาแล้วไอ้เหี้ยมันบุกแล้ว มันบุกแล้ว
กูตาย
รอตัวเปิดตัวเปิดไปแล้ว
มันมีสปายไอ้เหี้ย
กูตาย
ไอ้เหี้ย
กูตาย
ลอยภูมิแม่งเป็นที่หาหมดเลยอะ
กูตาย กูตาย
ไอ้ภูมิ
กูตาย
มาแล้วมาแล้วมึงพวกมึงตายกันยัง
กูตาย
โอเคคือกูดูลูกกูดูลูกอยู่
กูตายแล้ว
ลูกยังปลอดภัยดี
เฮ้ยกูกูตีลูกมาแล้วไอ้เชี่ยลูกมึงทำไม่ดีก็
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูกำลังไปแป๊บเดียวถึงแล้ว
มึงตีลูกกูลูกกูไม่เจ็บเว้ยมึงตีไปเรื่อยๆ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้บอสสปาย สวยไอ้มอสมอสมันมาแล้วกูอยู่กับไอ้มอสเนี่ย
มากันเร็วๆดิเหี้ย
ไอ้มอสสบายมอ
ดิสเตอร์
เฮ้ย
สมอสมอสสบายเฮีย เฮียพังหมดแล้ว
ไม่ใช่
ไม
เหลือ่ไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลือแล้ว
เออเป็นไงล่ะ
กูมาแก้แค้นแล้ว
ฟิล์มเราว่าสบายไอ้โอ้โหสวย
เหี้ยไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยเหี้ย
กูตายอีกแล้ว
เอ้ยเหี้ยมันมาแล้วมอสมอส
โอ้ยคิวดีเหี้ยเครื่องโง่ แตกเลย
เหลือมีไอ้มอสเครื่องนึงเนี่ย
กูเวียนว่ายตายเกิดซะไหนเหี้ย
โอ้ยเฮียไม่ work เออ กูดับชีวิต
เอาเพื่อนกูตายห้าหมดกูก็ตาย
ตายห่ากันเลย เฮีย ไม่ work เราต้องเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
โอเคเราตัวตัว
เฮ้ยมึงรอกูแป๊บกูตายห้าอยู่กูเกิดมากูก็ตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมกูเกิดมากูก็ตาย
มึงกากเองก็เปล่า
ครับช่วย support ไอ้ฟิล์มนะฮะ
หมอมาเลยแล้วฟิล์มดัน
เฮ้ย spy spy
ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
เอาดิฟิล์ม
เฮ้ยเฮ้ยส่งส่งเพื่อนไปตายหมดเลย มอสฮิวกูมอสฮิวกูมอส
เออ
ไป ไม่ ไอ้เหี้ยคือตัวนี้มันกาก กูบอกเลย
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันมึงอยู่ไหนกัน
เฮ้ยเนี่ยคือเป็นหมอฮิวกูหน่อยดิเหี้ยแพ้
เออแพ้
อ้าว
อ่า
อ้าว
ไอ้เหี้ยตัวเปิดไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เราเริ่มใหม่แล้วเราก็รีบดันก่อนอะได้อยู่อะ
เออเอาดิเอาดิเอาดิได้อยู่เลยไป let's go
เครื่องรออะไรเนี่ย
เร็ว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 
เร็วเร็ว
stick together
ไอ้เคอไอ้เคอถือมีดดิมันจะเดินเลยเลยไอ้เหี้ยหลังมาแล้วไอ้
กูแต่
โอ
เคอ้ ไอ้เคอหลัง
ยิวยิวยิวกูหน่อย ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เคอไปดิเหี้ยมันจะกลับมาที่เดิมทำไมนะ
เฮ้ยมันมี sentry sentry
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูช่วยยิงกูช่วยยิงอยู่
เปิดแล้วตัวเปิดเปิดแล้วตัวเปิดเปิดแล้ว
ไอ้มอสอยู่หลังๆไว้เฮียมอสจะตายมึง support
กูฮิวฮิวกูฮิวกู
ไอ้เคอร์บวกไอ้เคอร์บวกไอ้เคอร์ใส่บวก
เออ
เอ้ยสวยเคอร์ไอ้เคอร์ตาย
sentry sentry
ผูไปผูไป คุบนี่กวนตีให้เลย โอ้ไรฟันนี่เหี้ย
ไว้น้ำไว้น้ำไว้น้ำ
ฟิล์มมึงมึงวิ่งช้าๆหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยหลังไอ้มอสหลัง
เข้าไปเข้ามาเข้ามา
มอส โอ้ยสวย
แตกแตกแตก
ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งแปลกระเป๋าแปลกระเป๋าแปลกระเป๋า
ต่อแต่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 แล้วต่อแต่แล้วไปวิ่ง
สวยสวยสวย
ต่อแต่แล้ว
เฮ้ยยิงยิงยิงฟิฟิ
เออ มาดิสัตว์ยัดแม่คุย
ไอ้เหี้ยมอสเป็นที่ ไอ้เหี้ยมอสอยู่ไหน
ฮิวกู ฮิวกู ฮิวกู
เฮ้ยสวยสวยหนึ่งหนึ่งเว้ยไปครับครับไป ไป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  ฟิล์มฟิล์มเห็นเห็นทางทางบนวะขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปไป
มาฮิวให้กูดีมาฮิวให้กูดี
เฮ้ยใครไปเยี่ยวกู
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ฟิล์มโดนเยี่ยวฟิล์มโดน
ปั๊มยาปั๊มยา
ไป
เยี่ยว เร็วเร็วรีบลงมารีบลงมารีบลงมาไอ้มอส
เพื่อน
ไอ้
ตาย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 
กูอยู่ไหนวะ
ภูมิไอ้ภูมิลงมาภูมิลงมา
เปิดอันตีกูเตอร์กูเปิดอันตีให้ภูมิ
เฮ้ยมาฮิวให้กูดี
ไอ้เคอร์ไม่ว่ากลัวถ่านมาแล้ว
กูก็มาท่านมาเลยเนี่ยกูอยู่กับไอ้ฟิล์มเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยกูอยู่ตรงกระเป๋าเอกสารเนี่ยกลัวแล้วกลัวแล้ว
สถานการณ์ฉุกเฉิน กระสุนกูหมดไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยมอสหายไปไหนพวกผมเออ หยิบกระเป๋าหยิบกระเป๋า
เกนจิ เกนจิมาแล้ว
เออไป
ไปไป
กูจะตายแล้วเนี่ย
กับฐานเรากับฐานเรา
ตัวเปิดมาแล้ว
โนไหวเครืออยู่สองคน
เฮ้ยเฮ้ยมันดักมันดัก
โอ้ย
เชี่ยมอสหลังมีไอ้มอส
เออห้องเอกสารเอามาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูบอกเอ้ยสวย
เออกูหิวกูหิว
มาดิ
ไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คบวกไอ้แจ๊คบวก
ไอ้เหี้ยมอสไอ้มอ
ไอ้แจ๊ค
ส กูโดนไอ้อ้วนเล่นงานเลยมอส กูโดนไอ้อ้วนอ๋อกูโดนย่าง อ๋ออ๋อ
รอก่อนสหาย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยผมได้กระเป๋าแล้วผมได้กระเป๋าแล้วผมได้กระเป๋าแล้ว
กูอยู่ข้างเอ้ยสวยสวยสวยฟิล์มกลับฐานเรา
สวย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 
กลับฐานเรากลับฐานเราเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เออ กูดูปากทางให้อยู่กูดูปากทางให้อยู่รอกูด้วยรอกู
เชี่ยฟิล์มล้ม
ไปกันเราไปกันเราไป
เฮ้ยผมผมมาส่งให้ไกลมากเลยอะ
โอเคสวยสวยสวย เฮ้ยมีมีมี
แตกแตกหัวแตกหัวแตก
มอดมอดดูหลังให้ด้วยสปาย
สวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออไอ้เหี้ย
โอ้โห
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไร เฮ้ยมอด มอดเออ
อ่า
เหี้ยอะไรวะสองหนึ่งลุมไม่ตายเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนดักไอ้
มามาเอ้ยไอ้กลางแตก
สวยเอาแล้วไอ้สัส
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนแตกไอ้อ้วนด้วยโง่ไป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 
ฟิล์มวิ่งฟิล์มวิ่งฟิล์มวิ่ง
ฟิล์มฟิล์ม
เฮ้ย
ฟิล์มวิ่งมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรอเอากระเป๋าเพิ่ม
เหี้ยอะไร
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนวะ
มอส
ตรงตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออ
สวย มาแล้ว เฮ้ยเหี้ยวัด เฮ้ยฟิล์มฟิล์มเดี๋ยวพี่แดกไวยากร
ถือปืนแล้วมันจะวิ่งเร็วกว่าถือถือมีดปะหรือไม่หรือไม่เกี่ยว
เท่าเดิมเท่าเดิม อุ้ยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้วลาก่อนจ้าบ๊ายบาย
เฮ้
โว้ยเอ้ย
ย โอเคพี่มาทานมาแล้ว อืมได้หนึ่งคิว
เฮ้ยสวย เอาว่ะ
พี่มาทานแล้วพี่มาทานแล้วฟิล์ม
เอ้ย
พี่ได้กระเป๋าแล้ว
เฮ้ยแทงแรงกูแทงแทงตูดได้หนึ่งตัวแทงตูดได้หนึ่งตัว
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮ้ยกูเจอสเกลผี
เอ้ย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 
ไอ้เหี้ย
ผมลงลงน้ำมาลงน้ำมาถ้าได้กระเป๋าแล้ว
ไอ้อ้วนแทงไอ้อ้วนแทงไอ้อ้วนแทงไอ้อ้วน
เอากระเป๋ามาลงน้ำมาแล้วกูรออยู่กูรออยู่ ไอ้ภูมิ โอ้มันตามมึงเต็มเลย เฮ้ยกูช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงแล้วเฮ้ย
สวยสวย
ไอ้กังมาไอ้กังเออเออ
กูแกล้งตายกูแกล้งตาย
ไอ้ภูมิเอาปืนเอาปืนยัดหน้ามันเอาปืนยัดหน้ามัน
แกล้งตายแกล้ง
ไอ้ภูมิ
ไอ้เหี้ยไอ้สเกลวิ่งไปสเกลวิ่งไประวัง
โอ้ยมี engineer วิ่งมาสวยกูทิมแล้วพี่ขึ้นมาพี่เคลียร์แล้ว
จิ้มอืม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาพี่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  พี่ทำ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดับตามมาพี่
ให้ตัวฟิล์มให้ตัวที่
หายตัวไม่ได้กูกดคลิกขวาไม่ได้อะ
สวยโอ้โห ไอ้ภูมิมารับเชือกต่อกระเป๋าอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่ใต้ฐานใต้ฐาน
เฮ้ยมันรอเต็มเลย
ไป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 
เฮีย ช่วยกู สวยเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
ว้าวว้าว
พิม
เอ้ยเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย
เย้
เฮ้ยเพื่อนเต้นได้ปะ
โคตรหล่อ
เข้าฉากหน่อยเข้าฉากหน่อยไอ้ของของของนี่
อ่านี่นี่นี่ก็เต้นอันนี้ได้ เย้
ไปครับส่งงาน
ส่งงานครับ
ไม่ติดรอแล้ว
หนึ่ง เอ้ยปิดเทอมสบาย วันนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เรียบร้อย จบ นอนห่วย